ขอความสุขสวัสดีจงมีแก่ท่านทั้งหลาย เช้าวันนี้ก็เป็นเช้าวันที่ สิบแปด แม่นบ่ล่ะ สิบแปดนั่นตัวเนาะ เออเช้าวันที่สิบแปดตุลา สิบแปดหรือสิบเก้าไม่รู้นะ ที่สิบแปดมั้ง สิบแปดตุลาคมพศสองพันร้อยหกสิบสี่ เออฝนตกดีครับ ทั้งวันทั้งคืนเลยเออตอนเช้ามารู้สึกสึกว่า ลิ้นไฟไฟ เออมันจะหยุดให้พระบิณฑบาต เออเมฆหมอก ยอดเขาแหลม เออ หมอก อากาศ ฝนตกสามสี่สี่วันแล้วเด้เนาะ ทั้งวันทั้งคืนเนี่ยเนาะ เออตกคักตกแน่แท้พายุเข้านะ พายุเข้า นี่ก็สิตกมัดมืออีกแล้วมื้อนี้เบิ่งทรงแล้ว เอออันนี้ก็หยุด หยุด ไฟไฟ เตรียมร่มมาด้วยพระ เตรียมร่มมาด้วย วันนี้เตรียมร่มแล้ว เออออกบิณฑบาต โอ้โหมืด มืดฟ้ามัวดินเลยเด้ พายุเข้านี่ เพราะว่าข้าวตกแห้งสิบ่บินนะมื้อนี้ต้มข้าวต้ม พอดีเริ่มไปไฟเริ่มหยุดแล้ว ฝนกลัวพระได้ต้มข้าวต้มแล้วมั้งกลัวพระฉันข้าวต้มแล้วมั้ง เทวดา กลัวกลัวพระได้ฉันข้าวต้ม เลยหยุดให้พระบิณฑบาต เออ หยุดให้พระบิณฑบาต เออ อีกไกลอยู่ ไงหยุดก่อนเด้อเทวดาเอ้ย หาออกบิณฑบาตแล้วก่อน ถึง กลับมาถึงถ้ำแล้วจึงตก บอกฟังบ่ล่ะเทวดาก็เลย เออตกก็ตกตัว บ่ว่าเด้ เออตกก็ตกมันว่ายันพระเปียกดอกว่า มันก็ยันพระเปียกก็ตกโลดเทวดาเอ้ย <laughs> ห้ามห้ามฝนห้ามได้จะบ่ได้ละเนาะ เออก็เว้าไปนั่นละ เว้าไปก่อนละ เออกัน อยากให้ฝนอยากว่าอยากให้พระเปียกฝนก็อย่าให้ตกตัวเทวดาเนี่ย ย่านพระเปียกฝนก็อย่าให้ตกเนาะ ก็เศร้าตกก่อน พระบิณฑบาตกลับมาถึงถ้ำก่อน ตกก็ตกโลดไม่ว่าหยังดอก เออเฮ็ดจังไดได้ พายุ ฝนตกฝนสิตกไปหามฝนมันเคยได้บ่ โอ้ น้ำไหล ทางก็ จืนแฉะ เออ ทางก็จืนแฉะคนบ่มักเด้เนาะคนความจืดจืนความแฉะแฉะนี่ เออ คนสิมักบ่ความบ่ มันมักแต่ความสะดวกสบายตัวมนุษย์ ความลำบากมันบ่มักเด้ มันก็ธรรมดาเด้ลำบากก็เด้ มันทุกข์นั่นเอง ทุกข์ก็ธรรมดา แต่ของธรรมดา <laughs> เอามันก็ ธรรมดาของเขาตัวนั้นมันก็มีมันก็มีจังซี่ล่ะ โลกมนุษย์มีสุขมีทุกข์ปะ ปนกันไปจังซี่ล่ะ ขอให้มีสุขหลายกว่าทุกข์ก็พอนะ เออก็บ่มี บ่มีสุขมีทุกข์เลยก็พุ่นแล้วพระอรหันต์พุ่นแล้ว บ่มีสุขมีทุกข์ เออบ่ได้ยินดียินร้ายเขาอีหยังล่ะ ปล่อยวางแล้ว เออปล่อยวางสังขารร่างกาย อ่าธาตุสี่ขันธ์ห้าปล่อยวาง เออวาง เฮาสิวางได้บ่เฮาย้านตายเนาะ ย้านยึดมันไว้อยู่นี่แหล้วยึดแต่ร่างสังขารร่างกายไว้อยู่นี่มันก็ ออกบ่ได้จักเที่ยแหละ เออ ก็ติดอยู่ในวัฏฏะอยู่นี่แหละ ติดในการเวียนว่ายตายเกิดอยู่เนี่ย ไปยึดเด้ ไปสร้างเวรสร้างกรรมขึ้นมาเด้ เออมนุษย์มาหน้า โอ้ย ลูกน้อง ไป อารักขา ลูกน้องอารักขา อาจจะออกบิณฑบาตละ <coughs> โอ้มืดมากอีกละ โอ้ น้ำ น้ำไหลครับ มันตกเหยาะแยะเหยาะแยะหมดคืนเนาะ เอ้ยตกเว้นทั้งคืนเมื่อวานก็ หมดมือเดี๋ยวหยุดเดี๋ยวตก คืนนี่ก็เออนี่เพิ่งเศร้านี่ เพิ่งเศร้ามาก เออเพิ่งเศร้า สิเศร้าให้บ่ก็เศร้าให้พระบิณฑบาตก่อนเด้อ เทวดายันพระเปียกก็ จะพึ่งตก เออยันพระเปียกก็จะพึ่งตกเทวดาเอ้ย เออ เออ น้ำหมอกน้ำเมฆขี่เมฆขี่หมอก เออภูเขาแหลมพุ่น ไหลหวนๆอยู่พุ่น <coughs> เออ เป็นหวัดโควิดบ่ โอ้ยตกดีแท้ๆพายุเข้าเด้เนาะทุกภาคเนาะ พายุเข้า บางที่นะน้ำท่วมนั่นแหล้วสงสาร ญาติโยมท่วมเขาท่วมน้ำ ได้ ขี่เรือเกี่ยวเขาโอ้ย เฮ็ดเฮ็ดลำบากเก็บก็เก็บลำบากเอ้าเวรกรรมของมนุษย์เฮานั่นล่ะ เออ บ่ตายหาได้ไม่ดอก อิหยังก็เดยในโลกมนุษย์นี่มันของสมมุติขึ้นมา เออมันสิเป็นหยังก็เป็นมันไป อะไรจะเกิดมันไงเกิดไปแค่นั้น ทุกสิ่งทุกอย่างก็ ร้อยล้านพันล้านก็เป็นนำบ่ได้ดอกคิดว่าจั่งซั้นก็พอละ เอออิหยังสิเป็นของเฮา ในโลกมนุษย์นี่มีแต่บุญกับบาปนั่นแหละ โอ้ขี้เมฆ ขี้หมอก หมอก หนา คุ้มยอดเขาน่ะ เขาแหลม อ๋อ โอ้ ที่เทวดาเพิ่นหยุดตก ให้พระออกบิณฑบาตอยู่ เออเพิ่งหยุดมื้อนึงนี่เอง คืออยู่เด้เมื่อวานคือกัน เมื่อวานก็หยุดตอนเช้านี่หยุด เออแม่พระถึงถึงถ้ำแล้วตกปึ้มเลย เออคือไอ้ล่ะ หัวจักความอยู่ในเทวดาก็เลย <laughs> จังหวะมันพอดีกันพอดีเนาะจังหวะมันพอดีซื่อๆดอก <laughs> เออจังหวะมันพอดี เดี๋ยวว่าเทวดา <laughs> มันย่านฟ้าเปียกฝนมา เออย่านฟ้าเปียกฝนก็หยุดเหรอ ย่านฟ้าเปียกฝนย่านพระ เออหยุดให้พระให้บิณฑบาตนะย่านพระได้ฉันข้าวต้มแล้ววะ เออ ฉันข้าวต้มกับอาหารทะเลตัวเกลือ เพิ่นย่านพระได้ฉันข้าวต้มก็เลยหยุดหยุดให้พระ บิณฑบาต เออคืออยู่ โยมล่ะตั้งฝุ่นไปอุบลเพิ่นเป็นจั่งใด น้ำท่วมบ่อุบล เออ อุบลโอ้ตก ทุกภาคเนาะเบิ่ง ฝนตกน้ำท่วมกัน น้ำขึ้นน้ำท่วมแถวสตึกแถวติดแม่น้ำมูล โอ้ยน่าญาติโยมขี่เรือเกี่ยวเข่ากัน โอ้ยเป็นตาหน่าย เกี่ยวเข่ามุดน้ำเกี่ยวเข่า <laughs> เอาครับว่าตอนนี้ โอ้ย เป็นตาหน่ายเถอะเนาะว่ะ ลำบากลำบนเถอะเนาะชาวไร่ชาวนาก็ได้ เออชาวไร่ชาวนาพระก็ลำบากคือกันแล้ววะ ก็บ่ลำบากก็บ่ต้องเกิดเป็นมนุษย์ละ <laughs> เกิดเป็นเทวดาไป เทวดาพวกพรหมไป เออ ก็จะได้เป็นเป็นพรหมเป็นเทวดาก็สะสมบุญกุศลไว้ได้หลาย อืมบุญเฮาหน่อยเด้เฮาจึงได้เกิดเป็นมนุษย์ กับบุญหลายก็เกิดเป็นเทวดาเป็นพรหมไปเด้ บุญหน่อยที่สุดก็คือมนุษย์ บาปหน่อยที่สุดก็คือสัตว์เดรัจฉาน บาปน้อย สัตว์เดรัจฉานพวกเปรตพวกสุรกายนี่บาปหลาย สัตว์นรก เออ บาปหลาย บุญหน่อย <laughs> บุญหน่อยกับมนุษย์ <laughs> มนุษย์บุญหน่อย เออ บุญหลายก็เป็นเทวดาเป็นพรหมไปแล้วเนาะ บาปบาปหน่อยดอกเว้ยเนาะ บาปหน่อยก็พุ่นแล้ว <laughs> อนาคามีพุ่นละบาปหน่อย <laughs> เออ บาปเหลือหน่อย บุญมันหลายกว่าน่ะนะฮู้บ่ ว่าเดี๋ยวสิว่าว่า เออ บุญมันหลายกว่าบาปมันหน่อย บาปยังมีบาปอยู่เด้ เออ อวิชชานั่นเอง เออก็บ่มีบาปเลยกับพระอรหันต์นั่นนะเนาะ อันนั้นคือบ่มีบาปเลย เออ เดี๋ยวนี้เขาก็หันเข้าไปสร้างความดีก่อน หันเข้าไปสร้างความดีก่อน ใจดี ใจดีๆไว้ก็ใจใจบ่ดีมันเป็นทุกข์เด้ บ่ทุกข์ทุกข์ใจมันทุกข์เนี่ยมันก็โมฮ้อน มันเศร้าหมอง เมื่อเศร้าหมองแล้วยามตายมันก็ พูดแล้วความเศร้าความหมองก็ไปอยู่สุดนรกพุ่นแหล้ว เออใจมันเศร้าหมองมันก็เป็นสู่นรก ใจมันฮ้อน ใจมีกิเลส ใจเศร้าหมองใจมันหนัก มันมืดมันมัว เออมันก็ไปอยู่ที่มืดที่มัวพุ่นแหล้วสมกับใจสภาวะจิตของมันน่ะ เออใจดีๆไว้เบาๆใจเบาๆใจดีๆ เออใจใสๆไว้ ใจใสๆไว้นะ เออใสๆตัวใจดีมันใจใสตัว ใจมันสว่างใจมันมีความสุข ใจดีมีความสุขเด้ ก็ไปสู่แต่ความสุขพุ่นแหล้ว ยามตายไป ใจมันเบามันก็ไปสู่พุ่นแล้ว มองสุขๆมองเย็นๆพุ่นแล้วเทวดาบนพรหมไปตัว เอาละพอละ เสียงน้ำไหลแห้งแท้ ขี่เรือบิณฑบาตบ่พระ บ่ถึงขนาดนั้นหรอวะ ทางนี้มันบ่นั่นดอกมันยุบไว้ มันบ่ท่วมดอกทางนี้เฮ็ดจั่งใดก็บ่ท่วม เออที่มันสูงเนาะ ที่มันสูงอ่ะ เออพุ่นน่ะน้ำไหล น้ำไหลลงมาจากภูเขา เออ นั่นน่ะ น้ำไหลมาจากภูเขาอ่ะ เห็นไหม โอ้ย เป็นหน้าแล้งก็บ่มีไหลแล้ว แห้งหมดแล้ว <laughs> อันนี้ หน้าฝนมันไหล เอาบิณฑบาตก่อน